สวัสดีครับ วันนี้พบกับรถยนต์ โตโยต้า คานแข็งวางคานนะครับผม แอล เอ็น แปดห้า ครับ วางคาน VX แปดสิบ หน้าหลังครับผม เอ่อ เครื่องเป็นเครื่อง หนึ่ง เค แซด นะครับ หนึ่ง เค แซด ตัว หนึ่งร้อยแปดสิบห้า แรงม้าครับ เค แซด New Surf บอดี้ยังทรงเซิงสวยครับผม ช่วงล่างดีครับ เครื่องเกียร์ดี เกียร์เป็นเกียร์ Surf เสื้อใหญ่ครับ ยาง สามสิบเจ็ด MAXXIS เข้าไร่เข้าสวนอะไรเหมาะเลยครับ โฟร์วิลใช้ได้ รถเป็นคานแข็งแล้ว แจ้งลงเล่มครบถ้วนนะครับ ขับสี่ลงเล่มแล้ว ภาษีเต็มครับผม ไม่ขาดต่อ ถึงปลายปี ยางดอกหนาครับ โช้คเป็นโช้ค Lenso ครับผม วินหน้า หมื่นสองพัน ปอนด์ใช้งานได้สภาพใหม่ครับ แหนบ Procomp ครับ อันนี้เป็นเต็ดหลังนะฮะ สภาพบอดี้สวยครับ รถหัวเดี่ยว เอกสารครบพร้อมโอนครับผม แจ้งลงเล่มถูกต้อง ยางเป็น สามสิบเจ็ด ขอบ สิบหก ครับ โช้คเป็น แปด ต้นครับคันนี้ ช่วงล่าง ขับขี่ดีครับ ศูนย์นิ่ง ศูนย์ดี เครื่อง หนึ่ง เค แซด สามพัน ซีซี ภาษีปีละ หนึ่งพันห้าสิบ บาทครับ โลบาเชื่อชัย ภายในครับผม ตาเครื่อง ระบบไฟติดครบ ระบบวิ่งก็ใช้ได้ครับ แอร์หนาวมาก แบตสองลูกครับ ระบบไฟรถเป็น สิบสอง โวลต์ ต่อแบตสองลูก เพราะว่าเผื่อใช้วินใช้ไฟเยอะๆครับ แอร์หนาว พวงมาลัย power เครื่อง เค แซด ลงเล่มแล้ว ช่วงล่างขับสี่อะไรลงเล่มครบหมดแล้วครับผม ขี่ทางไกลได้เลยครับผมไป test ก็ระยองเขาตะเหมียนอะไรก็ขึ้นได้ปกติครับ เครื่องแรงมาก ไม่ดันไม่ไอ ความร้อนปกติ เครื่องดีครับ เครื่องแน่นใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ ครับผม ขอบคุณมากนะครับ ดูแท็กซี่สวยอะไรไม่ผุเลยครับคันนี้ คาน VX แปดสิบ หน้าหลังครับผม เครื่องก็แปดหมื่นกว่าบาท เกียร์อีกหมื่นแปดช่วงล่างก็ประมาณห้าหมื่นห้าหมื่นไม่รวมวางครับ ล้อยางก็อีกสี่หมื่นกว่าบาท คุ้มครับผม โอเค เกียร์โฟวิลอะไรใช้ได้ครบ เครื่องเสียงนี่ น่าจะสายเสยอะไรหลุดใช้ไม่ได้นะฮะ แต่แอร์หนาวมาก โอเคขอบคุณมากครับ